อันเนี้ยไปอยู่ของ
เจ้าสงสัยด้วยเนี่ย
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ
อีเกิ้งเบิ่งอีเกิ้งดิล่ะ
Happy Merry Christmas เฮ้ย
อ่ะเปิดอีเกิ้งอีเกิ้ง
นี่นะคะก็จะใส่ชีส
มันจะพิมพ์มันพิมพ์ให้หมดเลยจี
ทองเต็มแล้ว Merry Christmas Merry Christmas baby ไม่เป็นไรค่ะ มีไอศครีมด้วยไง ไอศครีมที่จันเจ้าซื้อ กินมาให้หน่อยๆ
เยอะเยอะเยอะกินกันนี่กันนี่
คุณละ
อ่าทำให้ปู มีอีกนะแฮมมีเยอะ
ชีสอ่ะ
ชีสก็มี
เอาชีสใส่ด้วยแล้วเมื่อกี้ไม่ใส่ชีส
อือหือมากินไก่คริสต์มาสกันค่ะ โอ้ย อืม Merry Christmas ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ
Merry Christmas
ยี่ห้อนี้
หนึ่งสองสาม
มาที่นี่มันไม่มียี่ห้อนี้นะ
เจ๊ยกยังเจ๊
เมโป
ยังเลยเหรอ เสียใจอะ
ไอติมมะพร้าวอ่อน
ขอสองขอสองซื้อสองก้อนค่ะ ใส่ทุกอย่าง
เอาทิชชู่มาไป
เอาค่ะ
เรียกทิชชู่มา
เอาให้ยาแต่
โอ้โหเรียก
ครอบครัวของป้าแป๋วเป็นครอบครัวใหญ่ลูกหลานก็จะเยอะอบอุ่นมากค่ะ ห้าปีกับการที่ป้าแป๋วไม่ได้กลับเมืองไทย เนื่องด้วยติดโควิด แล้วก็โอจังไม่สบาย แล้วโอจังก็เสีย ลูกหลานทุกคนก็มากันเยอะค่ะ มาให้กำลังใจป้าแป๋ว ครอบครัวเราก็จะเป็นครอบครัวแบบนี้มาตลอดค่ะ ไม่ว่าจะงานอะไร ไม่ว่าเราจะอะไร เราจะมีความสามัคคี ความรักความอบอุ่นให้กันอยู่เสมอค่ะ คิดถึงคนที่อยู่บนฟ้าจังเนาะ คนที่อยู่บนฟ้าคงมองเห็น
มีใจให้เธอมาทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง ให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใน หัวใจคนจับจอง แล้วฉันก็มองเธอมันนาน
ต้องเรียนลูกเอ้ยไปหาเป็นนักร้องซะเดี๋ยวเหลือไปเนาะ น่ะเห็นบอกยายเห็นบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ก็อยากให้
โอ้ยหม้อ
เพื่อน
ใครทุกดี
ยุคเก้าศูนย์
เพื่อนอ่ะ
ต่อกัน
ยุคแปด
อยู่คนเดียวไป
เบิ้งมันสีทอง
วันๆจะกลัวกับกัน
หัวเข่าเจ็บแห้ง
มองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนเก่า
รถแถวต้องเคารพท่านประธานครับ ครับครับ เอ๊ะเอ๊ะเอาเอาเอา
หนูใช่ไหมหนูใช่ไหม
เอาไปนี่ตอนนี้เอา
หมูหน่อยเจ้าโต ได้เพิ่นวางอะไรไม่เอามาวาง
อืม
พี่พิมพ์เลย
ได้ค่อยๆม้วนนะ เอาม้วนเลยนะ ได้
น้ำไม่เต็มแก้ว
เฮ้ยได้ดี
ค่ะแล้วเราจะได้รางวัลนะคะ
โอ้ยแค่นี้ก็ยากเพราะว่า
ใช่ค่ะ รางวัลหกล้าน
ไม่มีถึงหกล้าน มีแค่หลักร้อย เจนี่ได้แน่
อันนี้อันนี้อันนี้ค่ะเอาหยิบดูสิค่ะให้ยานีให้ยานีเปิด
หกล้านเปิดเลย
นะคะยาหนู ดึงเลยนะดึงเลยนะดึงเลยค่ะ ยาหนูได้อะไร
อะไรยาหนูเปิดเปิดอะไร
อะไรอ่ะ
คอฟฟี่
วัดระดับวัดระดับ
อันที่สองอันที่สอง
มันจำได้ไหม มันจำได้ไหม ที่น้าบอกว่านะอยากได้จำได้ไหม
ขอโชว์เลยค่ะเปิดโชว์เลยค่ะว่าได้อะไร เครื่องตักอากาศค่ะอิ่มบุญอิ่มใจนะคะ
อาริกาโตอาริกาโต ไม่บอก
โอ้ มีไร่มนต์นะคะ เอ้ยเอ้ยเบาๆเบาๆ
วันนี้นะคะป้าเป๋วจะพาหลานๆมากินโซบะ ซึ่งเป็นประเพณีกินโซบะก่อนขึ้นปีใหม่ของคนญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งป้าแป๋วทำคลิปนะคะ การกินโซบะก่อนวันปีใหม่มาหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็เลยจะมาทำให้หลานๆนะคะ ได้กินกัน แล้วก็ทำเป็นประเพณีของญี่ปุ่นนะคะ ที่กินโซบะก่อนปีใหม่ค่ะน้ำซุปโอเค นี่ก็คือเส้นโซบะ มาค่ะเรามากินกันวิธีกินก็เราก็ตักน้ำซุปโซบะ ก็ใส่หอม เดี๋ยวนะ เข้าไปในโซบะเนี่ย ถ้าใครต้องการใส่วาซาบิก็ใส่ไปค่ะ ต้องใส่วาซาบิก็ใส่ตรงเนี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย นะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะจ๊ะหลานๆ มา อ้าว นี่ เราก็จะแตะวาซาบินิดนึงอย่างนี้นะคะ เนี่ย โอ้ย อืมอร่อย
อันนั้นของยายทวด
แหวกแนว คือดูในอันกินคาซิ
อันนี้ของร้านพายายทวด
คาซิโด
อย่า อย่ามา
คาซิดึง
อย่ามาคา
คาซิดึง
ให้หอมก่อนนะคะ
คาซิดึง
ให้หอมก่อนนะคะ ใส่ได้ทั้งสองทางใช่ไหมคะ
แล้วเราครับ
คาซิดึงนะคะ คาซิดึงนะคะ
วาซาบิราดลงไปเลยตรงเส้น
อืมดีนะมีอยู่ก็บอกแล้วบ้านลุงอ่ะมีทุกอย่าง แล้วก็จุ่มเอาลูก หรือจะเอาใส่เลยก็ได้ เอาใส่ในนั้นเลยก็ได้
โอเคนะ
เนี่ยจะอร่อยตรงนี้แหละ อร่อยสองอย่างเลยไปแล้ว
อีเชียดมากค่ะคาซิดึงคาซิดึง
อืม โอ้โห
ในอัน
ขอให้อายุยืนยาว
ในอันกาฬสินธุ์ เอา
เหมือนเส้นโซบะนะคะ
ขาดตั้งแต่เส้นแรก
อิตาดากิมัสด้วย
อืมอิตาลากิมัสได้ยัง ใส่เยอะๆเลยลูกอะน้ำซุปอะ
ไม่เจ้าเนื้อย่าง เนื้อย่าง
ไหนโออิชิ มีมียังมีอีก เส้นยังมีต้มยังมีเหลือ
ให้อะไรก็ตก
อืม
เนื้อย่างเนื้อย่าง
น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแล สาวแก่น้องนรินทร์อยู่มุกดาหาร สาว
โออิชิ
งามสกลสาวมนน้องคาย
โออิชิโออิชิ
สารคามน้อง
พูดดิโออิชิ
สาว
แลบลิ้นยังนะลูก โออิชิ
เป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องสม ชัยภูมิน้องแก่คนนั้น เคยไปหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ
อาเสิร์ฟน้ำให้คุณยายด้วยนะคะ อันอันนี้ของคุณยายค่ะ อันนี้แก้วคุณยาย จัน จันจันจัน เอาเอาให้คุณยายด้วย คุณยาย ตามจอกค่ะ ตามจอกค่ะตามจอก
ให้โอกาสคนละสองเพลง้
ชนแก วอู้จักปีห้าปีเจ็ดหกปีหกปี
ถ้าเกินสองเพลงเพลงที่สามเพลงอ่ะ
หกปี
ทอดทุก
แม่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 
ถึงจนแล้วก็พอได้ ที่ให้มา
อันนี้สวนะคะกลุ่มสว ตอนนี้นี่บอดี
ไม่เต็มละเหมือนใจใจเค็มละที่คอยแย่ คนจนก็ทมไม่เต็ม แต่ใจไม่เค็มทำงานเก็บ
บนโลกที่โหดร้าย ฉันต้องใจรักอันยิ่งใหญ่ ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด เคยสนใจ
รอเสียง นับก่อนนะครับ
สวัสดีปีใหม่ สองศูนย์สองสี่ นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ป้าแป๋วรักและคิดถึงทุกคนค่ะ
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณยายมาอวยพรลูกหลานหน่อยค่ะ
เออให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนเลย ร่ำรวย เดินทางก็ปลอดภัย อยู่ก็ให้มีชัยไปก็ให้มีโชคให้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวย
สาธุเนาะ
อืม สาธุ มีแต่ความรวย มีแต่ความเดินทางปลอดภัย ไปก็ให้มีชัยอยู่ก็ให้มีชัยไป
ใช่ไม่ใช่ใช่โย
ตกแตกแล้วก็ให้อยู่เป็นสุข เด้อทุกคนเลย
สาธุครับ
เออ ให้ร่ำให้รวย
บอลานน้ำ
เออ
ขอค่าน้ำมันเนี่ย
ฮะ
ค่าน้ำมัน
ยังไงตาจะฆ่าแล้วป้าดิ
ไอ้ไอ้พวกนี้ถือถือลอตเตอรี่เนี่ย
ไม่ไงไม่ไหวต้องการอยู่ดีไม่แห้งเดินทางปลอดภัย